ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เอา
มาอยู่กับสาวชาวไร่ไร่ไหมแก้ว วันนี้เราพามา ดูป่ามะเขือยาว ป่ามะเขือยาว อันนี้เขาปลูกนานยังเนี่ยพี่ พี่
ปลูกประมาณได้ประมาณ
นี่
ครึ่งครึ่งเดือนแล้วล่ะเออครึ่งปีครึ่งปีเออประมาณ
อืม คือปีละ ประมาณปลูก
ประมาณหกเดือน
หกเดือนแล้วนี่เป็นลูกยาวแล้ว
อ่าประมาณหกเดือนแล้วล่ะ
นี่มะเขือยาว
มะเขือยาว
มะเขือยาว
เออ แต่เขาเก็บไปนานแล้วอันนี้นี่
อ๋อ นี่นี่
เพราะอันนี้เขาเรียกต้นต่อนะต้นต่อมะเขือพวง
ที่ อ๋อต้นต่ออ๋อเขาเรียกต้นต่อ
อ่าต้นต่อมะเขือพวง
อ๋อเขาเก็บทีนึงได้ ได้ยังไงเนี่ย
โอ้เก็บไปทีเยอะเยอะ
อ๋อ
สองสองร้อยโลเนี่ยเนี่ย
อ๋อสองร้อยโลโลเท่าไหร่เนี่ย
อืมสองร้อยโลเนี่ยวันวันน่ะ
โลเท่าไหร่ โลเท่าไหร่
สิบบาท
โลสิบบาทเหมือนกัน
อ่าส่งสิบบาท
โอ้นี่ลูกระยงระเยงเลย
เออโอ้โหดีแล้วเนี่ยเขาเก็บไปเมื่อวานเนี่ย
อืม อ๋อเขาเก็บเมื่อวานนี้กี่วันเก็บ
เออเขาเก็บไปเมื่อวานเนี่ยได้ร้อย
กี่
ร้อยห้าสิบโลเนี่ย
น่ะ
เมื่อวานเนี่ย
กี่กี่วันเก็บ
ประมาณสามวัน
สามวันเก็บร้อยห้าสิบโล
อืม
โอ้
ดูดิอืมไปถึงนู่น
โลสิบบาท
โลละสิบบาท
อืม
เนี่ยแค่ช่วงเนี้ยปีเนี้ยแกได้โหได้ผักไม่ใช่น้อยเลยเนี่ย
อืม
เป็นเป็นเป็นแสนเลย
โลละสิบบาทสามวันเก็บเก็บเที่ยวหนึ่งได้ร้อยห้าสิบโลสามวันได้พันห้าสามวันได้พันห้า
เออ
โอ้ดีมากเลย นี่มะเขือยาวเราพามาดู
เออนี่มะเขือยาวส่งแกส่งโลละสิบบาท
จ้ะ อืม
นี่ดูดิ
อยู่กับป่ามะเขือยาว
เอออันนี้มันมันไปหมดแล้วเนี่ยพวกต้มองต้มโอไปหมด
อืม เขาเพิ่งเก็บไปไปเมื่อวานนี้เอง
เก็บไปเมื่อวาน
นี่
เพิ่งเก็บไปเมื่อวาน
มะเขือยาว นี่
โอ้ยิ่งไปถ้าไป ไล่ผู้ใหญ่ชาตินี่ยิ่งจะโอ้โหไอ้ไหม เอ็งเคยเข้าไปไหมไล่ผู้ใหญ่ชาติอ่ะ
อืม เคยเคย
เคยไหม
เคย
เออ
วันนี้อยู่กับสาวชาวไร่ไร่ไหมแก้วพามาเที่ยว
ไล่ผู้ใหญ่ชาติอ่ะโอ้โห
สวนมะเขือยาว เขาเก็บทีหนึ่งได้ร้อย
ดูดิ
<laughs> ได้ได้ร้อยได้ร้อยห้าสิบโลพี่น้อง
ร้อยห้าสิบโล
ได้ร้อยห้าสิบโล สามวันเก็บทีนึงสามวันเก็บทีนึง อยู่กับป่ามะเขือยาว มีแต่ลูก เอ้คงไม่ได้ฉีดยาเท่าไหร่หรอกมั้งเนาะ
เฮ้ยไม่ได้ฉีดไม่ได้ฉีดเลยไหมไม่
ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ฉีดยา
ไม่มีใครฉีดให้แก
เออเพราะว่าเขา เขาก็
คนเดียวอืม
คนเดียว
คนเดียว
ทำคนเดียว อันนี้ ผู้บริโภคก็ปลอดภัยเนาะ
อ่าผู้บริโภคก็ปลอดภัยเนี่ยเขาก็มาเก็บแต่ของเขาเนี่ยแหละไปกินเนี่ย
เออ เออนี่ อยู่กับสาวชาวไร่ไร่ไหมแก้วเขาปลูกเขาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเขาไม่ได้เอาเบี้ยปลูกเขา
แต่ที่ ใช่ใช่ต้นต่อต้นต่อ
ต้นต่อเขาเรียกต้นต่อเนาะ
ต้นต่อ ต้นต่อมะเขือพวง
นี่ ต้นต่อมะเขือพวงเนี่ย
เออเขาซื้อมาจากไอ้เกษตรไอ้เนี่ยเกษตรต้นกล้า
จะเป็น เออเกษตรต้นกล้าอ่า
ใช่เกษตรต้นกล้า
นี่ อืมอยู่กับสาวชาวไร่ไร่ไหมแก้วเนาะ
เกษตรต้นกล้าซื้อมาจากต้นกล้าทั้งนั้นเลยมะคุงมะเขือเนี่ย
อืม เขาปลูกได้ตั้งตั้งหกเดือนแล้วเนี่ย
หกเดือนแล้วเนี่ยหกเดือนแล้วเนี่ยที่เก็บมา
หกเดือนแล้วเขายังเก็บเนี่ยดูต้นเขายังเขียวอยู่เลยพี่น้อง
ต้นยังเขียวอยู่เลย
อืมต้นยังเขียวอยู่
เขาใส่ ไอ้นี่ไงขี้ขี้ขี้หมูขี้อะไรของเขานะ
อ๋อก็ใส่ปุ๋ยแบบปุ๋ยปุ๋ยชีวภาพพวกขี้ไก่มูลมูลสัตว์อะไรประมาณเนี้ย มูลสัตว์พวกขี้ไก่ขี้งัวอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ เก็บทีหนึ่งได้ร้อยห้าสิบโลโลสิบบาทพันห้าพันห้าสามวัน อืมอยู่ได้เนาะตัวนี้ ผมไม่ค่อยได้ฉีดยาด้วย เพราะเออ
ไม่ค่อยได้ฉีดยาถ้าฉีดยาจะยิ่งกว่านี้อีก อันนี้เขาไม่ค่อยได้ฉีดยาไง
อ๋อ อ๋อคนเดียว
ดีนะเขาเพิ่งเก็บไปเมื่อวานโอ้โหถ้าไม่เก็บไปเมื่อวานนี่ไอ้ใหม่
อ๋อ อยู่กับสาวชาวไร่ไร่ไหมแก้วอืมถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง อันนี้ พามาโชว์นี่นี่ดูดู ต้นต้องโอ๋เขานี่ความงามความงามต้นต้องโอ๋
อืม
เออ เออ เออฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งถ้าชอบ
คุณหมอจะชอบชอบเพราะมดมดแดงนะหมอข้างหลัง
อืม